คำถามข้อที่หนึ่ง มนุษย์มีกี่ส่วน ส่วนไหนเป็นศูนย์กลางของมนุษย์ และส่วนนั้นมีการใช้งานอะไรบ้าง หนังสือหนึ่งเทสะโลนิเกบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสาม ทรงรักษาทั้งวิญญาณและจิตและกายของท่านทั้งหลายไว้ ข้อพระคัมภีร์นี้ได้เปิดเผยแก่เราอย่างชัดเจนและแน่นอนว่า มนุษย์ที่ครบถ้วนประกอบด้วยสามส่วน คือวิญญาณ จิต และกาย กายเป็นส่วนที่อยู่ข้างนอกสุด ใช้สำหรับ กระทำการเคลื่อนไหวและสัมผัสสิ่งของวัตถุต่างๆ จิต เป็นส่วนที่อยู่ระหว่างกายกับวิญญาณของเรา สำหรับเป็นตัวตนหรือตัวบุคคลของเรา ใช้สำหรับติดต่อกับสิ่งของในโลกแห่งจิตวิทยา วิญญาณเป็นส่วนลึกที่สุดของมนุษย์ ใช้สำหรับรู้จักพระเจ้า นมัสการพระเจ้า และติดต่อกับสิ่งของฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นศูนย์กลางของมนุษย์ มีความสำคัญต่อพระเจ้ามาก และสำคัญยิ่งกว่าฟ้าดินเสียอีก ด้วยเหตุนี้ มนุษย์มีอยู่สามส่วน คือวิญญาณ จิต และกาย ศูนย์กลางของมนุษย์ก็คือวิญญาณ วิญญาณมีไว้สำหรับรู้จักพระเจ้า นมัสการพระเจ้า และติดต่อกับสิ่งของฝ่ายวิญญาณ อาเมน คำถามที่สอง ในพันธสัญญาใหม่มีข้อพระคัมภีร์ไหนได้เปิดเผยถึงวิญญาณที่ผสมกลมกลืนและกล่าวว่าอย่างไรบ้าง หนังสือโรมบทที่แปดข้อที่สิบเอ็ด เพราะวิญญาณของพระองค์อาศัยอยู่ในท่านทั้งหลาย บทที่แปดข้อที่สิบหก เพราะวิญญาณนั้นเองทรงเป็นพยานร่วมกับวิญญาณของเราทั้งหลาย พระคัมภีร์สองข้อนี้เมื่อนำมารวมกันเราก็จะเห็นได้ว่าพระวิญญาณนั้นก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งอาศัยอยู่ในวิญญาณของเราได้เข้าสนิทร่วมเป็นหนึ่งกับเรา นอกจากนี้ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเจ็ดกล่าวว่า แต่คนใดที่เข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็กลายเป็นวิญญาณเดียวกับพระองค์ เมื่อเราได้เข้าสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็กลายเป็นวิญญาณเดียวกับพระองค์ นั่นก็คือวิญญาณที่เกิดจากวิญญาณของเรากับพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสองวิญญาณผสมกลมกลืนกลายเป็นวิญญาณเดียว ในพันธสัญญาใหม่ ในหนังสือโรมบทที่แปดข้อสี่ถึงข้อหก ในหนังสือกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่สิบหกข้อที่ยี่สิบห้า คำว่าวิญญาณที่ใช้ในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ล้วนเล็งถึงวิญญาณที่ผสมกลมกลืน ในด้านหนึ่งคือพระวิญญาณของพระเจ้าอีกด้านหนึ่งคือวิญญาณของเราทั้งสองวิญญาณผสมกลมกลืนกลายเป็นวิญญาณเดียวกลายเป็นวิญญาณที่ผสมกลมกลืน อาเมน